เข้าสู่ครัวย่าหนิงนะคะ วันนี้ย่าหนิงมานำเสนอหมูสามชั้นทอดกรอบค่ะหมูสามชั้นทอดกรอบ แล้วก็ย่าหนิงก็จะมี ใบ มาทดลองทำอันนี้คือใบ มัมเบอรี่ อันนี้คือใบชะพู อันนี้คือใบพริกนะคะ อันนี้คือโหระพาย่าหนิงจะมาชุบแป้งทอดแป้งทอดเป็นผักแก้มสำหรับทำ หมูสามชั้นทอดกรอบของเรานะคะย่าหนิงก็จะมีแป้งทอดกรอบแป้งทอดกรอบก็จะมีน้ำเย็น น้ำเย็นแล้วก็ส่วนผสมที่ย่าหนิงจะทำลงไปเราก็มี พริกไทยนะคะ พริกไทยย่าหนิงจะใส่งาดำทดลองดู โรยด้วยงาขาว ซีอิ๊วขาวนะคะผงชูใครไม่ชอบไม่ใส่นะคะผงชูแล้วก็ น้ำมันหอยในการหมักหมูนะคะ เราจะหมักหมูหมักหมักหมูหมักหมูเสร็จแล้วย่าหนิงก็จะมาผสมแป้งผสมแป้งย่าหนิงจะทำจะชุบผักลงไปก่อน จะชุบใบ ชะพู ใบมัมเบอรี่ ใบพริกใบโหระพาชุบแป้งทอดก่อนนะคะ เสร็จแล้วทุกอย่างย่าหนิงถึงจะมาชุบ สามชั้นทอดกรอบของเรา อันนี้คือ เมนูวันนี้ของเราค่ะ ติดตามชมนะคะสามชั้นทอดกรอบจ้า